ค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวในช่วงที่สองนะคะ ถ้าใครมีปัญหาข้อข้องใจค่ะ ทางด้านกฎหมายสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด นะคะค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของที่ดินอาจารย์ก็จำแนกแล้วล่ะว่าที่ดินเนี่ยมีสองชนิดสองประเภทใช่ไหมคะคือเรื่องของมีโฉนดกับเรื่องของการครอบครอง
ครับ
แล้วเรื่องของต่างชาติล่ะคะที่เข้ามาถือครองที่ดินของเรา มันมีแบ่งได้ยังไงบ้าง
อ่าผมผมนำเรียนอย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมีสองประเภทอีกเหมือนกันหนึ่ง
เออค่ะ ค่ะ
ซื้อแบบถูกต้อง
อืม
กับสองซื้อแบบไม่ถูกต้อง
<laughs> นะคะ
ซื้อแบบถูกต้องหมายความว่าซื้อตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายอนุญาตให้ซื้อ
ค่ะ
กับแบบที่สองคือซื้อแบบไม่ถูกต้องผมขออนุญาตอธิบายแบบถูกต้องก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันพวกไม่ถูกต้องจะมีปัญหาอะไรตามมา
อืม ค่ะ
แบบที่ถูกต้องคือกฎหมายได้อนุญาตให้ไม่ใช่โดยส่วนใหญ่คนไทยเข้าใจว่ากฎหมายไม่อนุญาตให้ต่างชาติซื้ออสังหาในเมืองไทยจริงๆไม่ใช่นะฮะ
อืม ค่ะ
กฎหมายเราได้มีการปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับ ในเรื่องของ Free Trade Area
อืม
หน้าต่อไปผมเชื่อว่าน่าจะเปิดกว้างมากขึ้น
ค่ะ
คือตอนนี้เรากำลังปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของคนไทยกันอยู่ คือผมขออนุญาตใส่ความเห็นส่วนตัวไปก่อนนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับอย่าถือว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
คือถ้าเราไปดูประเทศที่เจริญแล้วอย่างเช่น ประเทศอเมริกาสหรัฐอเมริกา ประเทศอังกฤษในใน ยุโรปหลายๆชาตินะครับ
ค่ะ
เขาอนุญาตให้ต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของ
อืม
อสังหาริมทรัพย์ได้
สามารถที่ไปซื้อได้ค่ะ
อนุญาตให้เป็นเจ้าของเลยครับตอนนี้ที่ดิน
อืม
แอล เอ ราคาถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนไทยหลายคนก็ไปช้อนซื้อ
อืม ค่ะ
ถามว่าผมนำเรียนอย่างนี้แล้วแต่มุมมองมุมมองนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นแนวความคิดที่ค่อนข้างจะ หมิ่นเหม่
อืม
ในเรื่องของการเสียอำนาจอธิปไตย
ค่ะ
ของประเทศชาติผมต้องนำเรียนอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันเป็น globalization แล้วครับในเมื่อเราจะคิดเปิดการค้าเสรีถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เขาคิดจะลงทุนในประเทศไทยหรือ ต้องต้องมองในมุมนี้
อืม ค่ะ
ดูจากประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเกิดการรวมกันหลายชนชาติ ออกมาเป็นสหรัฐอเมริกา
อืม
คือผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าไม่ว่าใครฮะเขารักถิ่นฐานที่เขา
ค่ะ
ทำธุรกิจครอบครัวเขาอยู่
อืม
เห็นเห็นภาพไหมลองคนไทยปัจจุบันไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาไปอยู่ในอังกฤษหลายๆประเทศ
ค่ะ อืมอืม
ก็ไปซื้อบ้านซื้อที่ดินอยู่ที่นั่นนะ
อืมอืม อืม
แต่ถามว่าสุดท้ายเขาก็ต้อง
แต่เขาก็นำเงินกลับมาประเทศของเขา
คือผมนำเรียนอย่างนี้การที่นำเงินกลับมาประเทศถามคนไทยที่อยู่ใน
อืม
แอล เอ ฮะที่เขาสร้างถิ่นฐานเนี่ยเขากลับมากี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
แล้วปัญหาภาษีต้องแล้วแต่มุมมองครับในมุมของผมมองว่า
ค่ะ
บางคนอาจไปมองว่าประเทศไทยพอให้ต่างชาติซื้อที่ดินเนี่ยเราเสียอำนาจอธิปไตยเราเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้
อืมใช่ค่ะ
ผมถามนี้คุณปุ้ยครับ
อืม
หรือถามตัวผมเองคุณปุ้ยยอมให้คนอื่นเข้ามาใช้ที่ดินในบ้านไหม
อืมในบ้านเลยก็ต้องไม่ยอมในที่บ้านต้องไม่ยอม
ในพื้นที่บ้านไม่ยอม เห็นไหมฮะคุณปุ้ยเป็นคนไทยผมเป็นคนไทยถูกไหมฮะ
ใช่เพราะเขาเป็นคนอื่นอืม
เหมือนกันคนต่างชาติซื้อที่
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ยอมให้ใครมาใช้ที่ของเขาถามว่าคนไทยถือกับต่างชาติถือมีผลต่างกันยังไงแต่คนต่างชาติเขาอยู่ในเมืองไทยปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับเขาทำงานไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
ถ้าทำงานต้องขอ work permit
อืม
ไม่ให้อยู่จะทำงานได้นะต้องขอ work permit หนึ่งต้องเสียภาษีให้กับรัฐ
ค่ะ อืม
คนต่างชาติอยู่ในเมืองไทยต้องทานอาหารไหมฮะ
อืมต้องทานสิ
อ่าพอทานอาหาร
อืม
เอาเงินที่ไหนมาทานนะต้องเอาเงินจากต่างประเทศมาทาน
อืม ค่ะ
รายได้เกิดขึ้นในประเทศนะ แล้วแต่พอเขาเสียชีวิตโอเคเราอาจจะต้องมีมาตรการฮะมาตรการในการโอเคต้องเสียภาษีมากกว่าอย่างไรอย่างเช่นในประเทศ
อืม ค่ะ
ในประเทศที่เจริญแล้วเขาทำกันอย่างนั้นคือได้แต่คุณต้องเสียภาษี
อืม ค่ะ
และสุดท้าย ญี่ปุ่นนะฮะเอาเงินไปลงทุนซื้อที่ดินที่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่เป็นเป็นประวัติศาสตร์นะที่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเกิดสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ต้องขายที่ทิ้ง
ค่ะ อืม
เอาเงินกลับคืนสู่ประเทศ
อืม
จากซื้อมาร้อยบาทขายคืนสี่สิบบาท
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์นะ
ยอมขาดทุนอืม
ใครได้ประโยชน์นะเราเอาอเมริกาก็ได้ครับ
ค่ะ
ในในประเทศไทยที่เกิด Hamburger Crisis จี อี Capital จำได้ไหมฮะเมื่อสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
จี อี ต้องขายทรัพย์สินทิ้งส่วนหนึ่ง
อืม
ให้กับคนไทยเข้าไปซื้อทรัพย์สินคืน
ค่ะ
แล้วก็ยอมเอาส่วนที่ขาดทุนกลับบ้านไป
อืมนะก็ประเทศนั้นเขาต้องได้ประโยชน์
การ control ยังเป็นคนไทย
นะ
control อยู่ทั้งหมดอยู่ดีฮะแล้วแล้วแต่มุมมองแต่คือสิ่งที่ผมพูดไม่ไม่ใช่บอกว่าชี้ช่องให้ให้คนจะต้องทำ
อืม ค่ะ อืม
แล้วแต่มันต้องทุกอย่างมันต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปเป็นวิวัฒนาการ
อืม แล้วแต่มุมมองของใครของมันละกันนะคะจะมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาค่ะอาจารย์อาจารย์จรัญคุณจรัญค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณจรัญ
ครับ ครับ
คุณจรัญคะ
ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณจ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
รัญ
ครับ
เชิญเลยค่ะสอบถามได้เลยค่ะสอบถามเรื่องอะไรคะ
พอดีเรื่องกู้ยืมกู้ยืมและค้ำประกันครับผม
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
กู้กู้ยืมค้ำประกันครับผม
ครับผมครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
พอดีพอดีหลานหลานกับป้าครับผม ครับพอดี
ครับเชิญเลยครับ
ป้าก็คือแม่แม่ของผมครับผม
ครับ
พอดีไปไปค้ำไปค้ำหลานอีกคนหนึ่ง
ครับ
พอดีเลยขึ้นศาลประนีประนอมกัน
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ผ่อนส่งขั้นต่ำครับผม
ครับ
แล้วก็ส่งมาได้ห้าเดือน
ครับ
แล้วก็หลานอีกคนที่เราค้ำก็ที่แม่เราค้ำก็ไม่ส่งเลยครับผม
ครับ แล้วยังไงครับ
ครับ แล้วก็ แล้วอย่างนี้คนค้ำไอ้คนค้ำและแม่ของผม ไปขึ้นศาลวันที่สามสิบมีนานี่ครับผม
ครับ
แล้วแม่ผมแม่ของผมยังมีความผิดหรือเปล่าครับ
อ่าผมผมเรียนสายคุณอะไรครับ
คุณจรัญค่ะ
คุณ
ผม ผมจรัญครับผม
ค่ะ
เอาคุณจรัญครับผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับเอ่อในกรณีของคุณแม่ของคุณจรัญนะครับในเมื่อยอมสละตนเข้าไปเป็นผู้ค้ำเนี่ยยังไงเนี่ยคุณแม่ของคุณจรัญเนี่ยคงมีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปรับผิดชอบในมูลหนี้ดังกล่าวแทน ลูกหนี้คือหรือแทนหลาน
อืม
พอชำระเสร็จแล้วก็ต้องไปตามไล่เบี้ยเอาคืน
อืมค่ะ
ดังนั้นยังไงแล้วเนี่ยต้องนำเรียนนี้ครับยังไงก็ต้องรับผิดครับเพราะวิธีการโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พวกเจ้าหนี้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้บุคคลทั่วไปเนี่ยเขาจะไปไล่บี้กับผู้ค้ำก่อน
อืม
เพราะผู้ค้ำจะเป็นผู้ที่เดือดร้อนมากกว่าลูกหนี้ถ้าลูกหนี้เขามีศักยภาพในการชำระเขาก็ชำระไปแล้ว
ค่ะ อืม
เขาจะไปไล่ให้ผู้ค้ำเพื่อให้ผู้ค้ำไปไล่บี้เอาเองกับ
ค่ะ
ลูกหนี้
อืม
ดังนั้นผมนำเรียนอย่างนี้ครับในกรณีนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องชำระแต่อาจจะไปใช้วิธีการในการขอทำการปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือขอแฮร์คัตชำระบางส่วนเพื่อที่จะขอลดยอดหนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อที่จะสละตัวเองให้ออกมาจากการพ้นการเป็นผู้ค้ำประกัน ดังนั้นผมฝากเรียนคุณจรัญนี้เลยครับว่าตั้งแต่นี้ไป
อืม
ห้ามเป็นผู้ค้ำให้กับใคร
อืม
รักกันแค่ไหน
ครับผม
ชอบกันแค่ไหน
ค่ะ
สนิทกันแค่ไหน ต้องไม่เป็นผู้ค้ำให้ครับถ้าเป็นผู้ค้ำผมว่าให้เขายืมเงินเลยดีกว่า
อืม
ครับ
เพราะการเป็นผู้ค้ำ
นะคะ
แล้ว
เนี่ยกฎหมายมัดเลยฮะเราไม่มีทางออกครับไม่มีทางออกเลยจริงๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้ว
เชิญเลยครับ
ค่ะ คุณจรัญคะเชิญเลยค่ะ
ครับแล้วแล้วผมถามนี่นะครับอย่างที่เราเราเราหาเราหาทนายว่าว่าความได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทนายหาหาได้ครับแต่ปัญหาคุณหาไปหนึ่งคุณต้องเสียเงินค่าทนายเพิ่ม
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับแทนที่จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปขอประนอมหนี้กับแบงก์เอาผมยกตัวอย่างผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ชั้นท่านหนึ่งนะครับไปเซ็นค้ำประกันให้เพื่อนเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน ตอนสิบกว่าปีก่อนเพื่อนก็ฐานะดีไม่มีปัญหาตอนนั้นตัวเองยังเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยอยู่ในกระทรวงมหาดไทยปัจจุบัน
อืม ค่ะ
ครับ
ตำแหน่งใหญ่กว่าผู้ว่าไปแล้วฮะ
อืม
ตอนนี้กำลังถูกฟ้องครับตอนนี้ต้องไปตามใช้หนี้แทนเพื่อน
ค่ะ อืม พอไปค้ำประกันให้เขา
เข้าไปค้ำประกันให้เขาเมื่อสิบห้าปีก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ คุณจรัญคะ เรื่องของการค้ำประกันคงไม่สามารถทำอะไรได้อะนะคะ
ครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องใช้หนี้แทนนะคะ
ครับ
แล้วค่อยไปไล่ตามเอากับคนที่คุณเออที่เป็นลูกหนี้เองอะค่ะ
ก็ต้องไปตามประกันลูกหนี้ลูกหนี้ครับ
ครับผม
นะคะ
ครับผมครับ
มีอะไรสอบถามอาจารย์อีกไหมคะ
ครับผม ครับครับไม่มีแล้วครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
คุณจรัญครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะคะ มีหลายคนเลยทีเดียวที่ไปค้ำประกันให้เขา
เยอะครับเยอะครับเยอะครับ
เสร็จแล้วต้องไปตามใช้หนี้เขาคืนด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนหลานตัวเอง เป็นพี่น้องกัน
คือ คือผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
มันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะ
อืม
คือการไปเซ็นค้ำเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
มีปัญหาเยอะ
อืม
การที่คุณเอาตัวเองไปค้ำประกันเนี่ย มีแต่เสมอตัวกับเจ๊งฮะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะค้ำประกันจริงๆคุณต้องค้ำประกันโดยจำกัดวงเงินที่ประกัน
อื
อย่างนี้มีการจำกัดนะฮะอย่างสมมติประกันค้ำประกันให้แบงก์เนี่ย
ม ค่ะ
จำกัดไว้เลยว่ารับผิดไม่เกินเท่าไหร่
อืม
การที่คุณไปค้ำผมสู้ว่าเอาที่คุณไปยอมจำนองให้เขายังจะดีกว่า
ค่ะ
เพราะมันก็รับผิดไม่เกินมูลค่าทรัพย์ที่คุณจำนองไว้ แต่ถ้าค้ำประกันเนี่ยมันรับไปเต็มจำนวนวงเงินดอกเบี้ยรันไปเท่าไหร่คุณต้องรับเต็มด้วย
อืม ค่ะ อืม
ผมเจอหลายรายนะฮะตกเป็นบุคคลล้มละลายเพราะไปค้ำคนอื่น ตัวเองทำธุรกิจดีๆมาทุกอย่างแต่สุดท้ายมาเนื่องจากเคยไป
อืม
ตกปากรับคำแล้วไปเซ็นค้ำไว้เมื่อหลายปีก่อนแล้วมันเกิดผลกระทบ
ค่ะ อืม
หลายบ้านเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะคือผมต้องเน้นย้ำเลยว่า คุยให้เคลียร์ ถ้าเป็นไปได้ปฏิเสธก็ปฏิเสธนะครับเป็นผมผมนำเรียนอย่างนี้ว่าจะทะเลาะกันโกรธกันเพราะไม่ค้ำก็ไม่เป็นไรฮะโกรธไปเถอะครับ
อื ม ค่ะ <laughs> ค่ะบางคนบางคนเขาบอกว่าเอาเงินไปเลยดีกว่าแต่อย่าให้ไปเซ็นค้ำประกันกันเลย
โกรธไปเถอะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะมันมันมีผลผูกพันค่อนข้างที่จะเยอะเลย
ผูกพันไปแล้ว
อืม
เป็นปัญหาครอบครัวบางบ้านถึงขั้นต้องหย่าร้างกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าไปไปค้ำประกันในก่อนที่ตัวเองจะแต่งงาน
ค่ะ
และผลมันมาเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากทำมาหาได้แล้วก็กลายเป็นมีปัญหา
อืม ค่ะ
กลายเป็นครอบครัวร้าวฉานผมถามว่า คนที่มาขอให้เราค้ำถ้าเขาไม่เข้าใจหลักการและเหตุผล ก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขาแล้วครับ
อื
คุณก็จะเห็นแก่ตัวเกินไปแล้ว
ม ค่ะ
ถ้าขอยืมหรือขอให้ช่วยอย่างอื่นเราช่วยครับแต่ถ้าไปค้ำโดยไม่จำกัดวงเงินเนี่ยเกิดปัญหาเกิดความเสียหายแล้วเขาไม่ได้มารับรู้กับคุณนะครับ
อืม ค่ะ
คุณเพียงจะได้คำว่าคำว่าความขอบใจขอบคุณ
อืม
หนึ่งคำในช่วงหนึ่งวินาที
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณก็ต้องแบกแบกภาระ
ค่ะ
ไปจนกว่าเขาชำระหนี้แล้วเสร็จ
อืมนะคะ
หลายคนอาจจะมองผมว่าเฮ้ยอย่างนี้อาจารย์แนะนำให้เป็นคนเห็นแก่ตัวผม
ค่ะ
ผมอยู่ในวงการกฎหมายเนี่ย
อืม
ผมเจอมาหลายหลายแล้วหลายครอบครัวครับ